แรกๆที่เห็นก็ตกใจ เอ๊ะ ทำไม ตะข่ายเต็มหน้าเลย ความรู้สึกว่า เออ น่ากลัว เราดูจากคนที่เขาทำ หลังจาก เจ็ด วัน สิบสี่ วัน ตัดไหม แล้วก็มีเดือนหนึ่ง เราก็ดู เราก็เริ่ม เอ๊ะ ทำไมสวย ตัดสินใจฟันธงว่ามาคุณหมอดีกว่า สวัสดีค่ะ ชื่อเมษานะคะ สี่สิบเก้า ย่าง ห้าสิบ วันนี้ก็คือบินตรงมาจากเยอรมันเลยนะคะ เพื่อจะมาดึงหน้าสไปดี้กับคุณหมอโอมี่ เข้ามาเป็นลูกคุณหมออีกคน <laughs> ร่องน้ำหมาก ร่องแก้ม ตรงนี้เริ่มมีย้อยแล้ว ช่วงตรงนี้ก็มีความรู้สึกว่าตีนกามานิดๆ ไหนๆก็เอาแก้มแล้วก็พ่วงมาตรงนี้ด้วย ได้ฉีดสารเหลวมาตรงตรงช่วงร่องแก้มนานมากตั้งแต่อายุ สิบแปด ตอนแรกคุณหมอก็กังวล แต่คุณหมอก็ อัลตราซาวด์ดูว่ารับได้ไหม อาจจะมีคลื่นหรืออะไรนิดหน่อย คุณหมอเขาเห็นแล้วว่ามันนิดหน่อยจริงๆ ไม่ใช่ว่าเยอะก็เลยรับทำ
คือต้องเกริ่นก่อนที่จริงเขาเขาฉีดสารเหลวมาทั้งหมดนะ คือมีตั้งแต่หน้าผากนะครับ ขมับนะฮะมาจนใบหน้า วันนี้อัลตราซาวด์ดูแล้วนะเดี๋ยวลายนี้เนี่ยก็คือบริเวณของแก้มเนี่ยเราใส่เฉพาะตรงร่องแก้มตรงนี้เลยเห็นไหม ตรงร่องแก้มเนี่ยเป็นหนึ่งในบริเวณที่เน้นมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเราจะมีสไปดี้บริเวณแถวๆหน้าหูนะครับ แล้วก็บริเวณขมับนะครับที่เดี๋ยวจะดึงให้ตึงขึ้นนะครับ ก็บริเวณขมับเนี่ยนะครับ ก็เอาให้ตึงขึ้นประมาณนี้ นะฮะคิ้วเขาจะขึ้นหน่อยๆเหมือนที่บอกอ่านะครับ signature ของเวลาเราดึงขมับเนี่ยเรามีแค่แค่แผลประมาณเซนสองเซนแถวนี้อยู่แล้ว แล้วก็ของเขาเนี่ยผมดูแล้วก็มีแผลหน้าหูนิดหน่อย เราจะเลี้ยวไปตามข้างหลังด้วยก็คือไปซ่อนตรงกระดูกอ่อนแล้วกันนะครับก็เลยทำให้แผลหน้าหูเนี่ยจากประมาณสัก ห้าหก เซนอาจจะเหลือประมาณสัก สามสี่ เซนที่จะเห็นทั้งหมดครับ
คุณหมอก็โอเคนะคะ ในการคุยคุณหมอพูดตรงอะไรที่ได้ไม่ได้ คุณหมอไม่ได้ขายฝัน คือไม่ได้แบบว่าอุ๊ยตื่นมาแล้วคุณสวยเลยอย่างนี้ คาดหวังนะคะ ใครมาก็คาดหวังทั้งนั้น แต่ก็ ตอนนี้อยู่ที่ห้องพักฟื้นแล้วนะคะ อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะได้เข้าผ่าตัดแล้ว ตื่นเต้นค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ
เมื่อคืนนะครับเราก็มียกคิ้วดึงหน้าใยแมงมุมอีกรายหนึ่งนะครับ ซึ่งรายนี้เราทำการดึงขมับแล้วก็ดึงแก้มไปนะครับ ก็ทุกอย่างก็เรียบร้อยดี เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมเขากันครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวไปดูเคสกันนะครับว่าเป็นไงบ้างตอนนี้ก็ประมาณสักสิบสองชั่วโมงมั้งหลังผ่าอ่าเจอกัน อันนี้ก็เป็นหนึ่งวันนะครับหลังจากที่ทำการดึงขมับแล้วก็ดึงแก้มไปนะครับด้วยเทคนิคใยแมงมุมนะครับก็เดี๋ยวมาสัมภาษณ์นิดหนึ่งว่าเป็นไงบ้างแล้วก็ดูด้วยว่าเอ๊ะมันเข้าที่ขยับอะไรยังไงบ้างนะครับ เป็นไงบ้างครับตอนนี้ความตึง
ก็รู้สึกตึงค่ะ
ครับ
แล้วก็เจ็บนิด
อ๋อเจ็บนิดๆแล้วเป็นไงบ้างความรู้สึกอื่นๆสบายดีหรืออะไรไงบ้าง
ๆ นอนก็หลับสบาย
ครับ
ค่ะ
แล้วกินข้าวได้ไหมฮะ
เอ่อ ยังกินไม่ค่อยได้ ต้องกินโจ๊กไปก่อน
ครับ
เคี้ยวยังไม่ได้ค่ะ
ครับมันตึงเยอะไหมเวลาเคี้ยวเนี่ย
มีความรู้สึกตึง ตึงช่วงนี้ แล้วก็ตึงตรงนี้ค่ะ
โอเค ก็คนนี้เราก็ดึงขมับไปเราก็เห็นว่าตอนนี้ตาดูเฉียวเลยนะครับเพราะว่า เราต้องการให้ทำให้มันเชิดออกนะครับแล้วก็ตึงทั้งหมดนะฮะส่วนตรงปากก็จะเห็นเห็นไหมมีใยแมงมุมอยู่ข้างๆนิดนึงนะฮะเพราะว่าคนนี้เขาบอกในกระเป๋าแก้มเนี่ยขอเลยหมอขอเออผมเข้าไปเคลียร์ให้อย่างเต็มที่เห็นไหมเดี๋ยวเราติดตามกันนะครับครบสามวัน
เจ็บไหมคะตอนนี้
ตอนนี้ไม่เจ็บค่ะ แค่ตตึง
ตึงๆ ตอนนี้เห็นผลลัพธ์ของตัวเองสามวันแล้ว คุณพี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ๆ ก็มีความรู้สึกว่า happy ค่ะ ชอบค่ะ
ชอบ
ตัดสินใจไม่ผิดค่ะ ที่มาคิวคลินิก
แล้วตอนนี้ตัดใยแมงมุมออกแล้วเจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะ มันแค่ เอ่อ ความตึงมันลงน้อยลงหน่อย
ค่ะ
ใช่ แล้วก็ไม่ ไม่ ไม่เจ็บค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ดึงหน้าใยแมงมุมนะคะ ครบเจ็ดวันแล้ว วันนี้มีนัดกับคุณหมอค่ะ จะมาตัดไหมนะคะ วันนี้ แล้วก็นำกำลังรอคุณหมออยู่ แล้วยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะตัดไหมแล้ว เดี๋ยวดูกันนะคะ หลังจากตัดไหมจะเป็นยังไง
ตอนนี้นะครับก็ครบเจ็ดวันแล้วหลังจากที่ทำการดึงขมับแล้วก็ดึงแก้มใยแมงมุมไปนะครับก็ตอนนี้ทรงเริ่มเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะก็เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเรื่อยๆจนครบหนึ่งเดือนนะฮะตอนนี้ก็เจ็ดวันแล้วก็ดูคุณคุณผู้หญิงก็งแง่ครับชิวๆนะครับไม่ได้อะไรเดี๋ยวรอตัดไหมแล้วก็นวดหน้ากันนะครับ
ตัดไหมแล้วนะคะ มีความรู้สึกเสียวๆนิดๆค่ะ แต่ว่าพยาบาลมือเบาค่ะ รับรองได้ค่ะ ก็ คลายไปหน่อยนึง ตอนนี้ก็ตัดแล้วก็รู้สึกว่าสบายหน้าโล่งขึ้นค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
แผลคุณหมอสวยค่ะ แทบจะไม่เห็นเลย นี่รอยใยแมงมุมก็จะจางลงเรื่อยๆ ก็จางลงเยอะค่ะ แล้วก็จะหายไป รอติดตามนะคะ สิบสี่ วันจะมารีวิวให้ดูอีกค่ะ สไปดี้ค่ะ ยกขมับกับแก้มครบ สิบสี่ วันแล้ว มีความสุขมากค่ะ หน้ายกกระชับขึ้นหมดเลย คุณหมอเอาขึ้นได้หมดเลยค่ะ ก็ V shape เลยค่ะ ยกกระชับหมดเลยตั้งแต่ช่วงนี้ขึ้นมา จนถึง ตาที่ตก ก็ขึ้นหมดเลยค่ะ